คุณปกติแล้วเนี่ยคุณชอบซื้อไอศกรีมรถเข็นไหม
ชอบ
ก็ดีนะ
ดิฉันชอบมากเลยคือช่วงนี้มันหาทานยากเวลาซื้อไอศกรีมรถเข็นบางคนชอบใส่อะไรขนมปัง
จริง
ผม
คุณ
อ๋อ
ใส่ถ้วย
ชนะใส่ถ้วยคุณชิสาใส่อะไร
ค่ะ ใส่กรวย
ใส่กรวยเอ๊ะกรวยที่คุณว่าเนี่ยจะเหมือนกรวยของพี่คนนี้ไหมคะ
Acá le guante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala.
ใส่ข้าวเหนียวพี่ใส่กล้วยด้วยพี่ใส่กล้วยด้วย
อ่ะ
โอ้โฮ
กรวยขนาดนี้
ค่ะ
ใส่ทั้งตู้ก็ไม่พอ
โอ้ย
ไอติม
คุณพี่เจ้าหน้าที่จะให้ใส่
ค่ะ
กรวยอันนี้เหรอ
กรวย ค่ะเป็นกรวยส้มกรวยจราจร
ค่ะ โอ้โฮ
โถ
ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยต้องกินนะ
เอาไหมล่ะ ถ้าใส่แล้วกินให้หมดนะ
ต้องกินนะ เอาสิพี่ก็บอกใส่ได้แต่กินไหม
นั่นแหละ
ใช่ไหมคือปกติแล้วปกติเวลาเราจะทานไอศครีมแบบเนี้ยเราก็จะเลือกเนาะดิฉันชอบทานใส่ขนมปังแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็อร่อยดีแต่ทีนี้เขาคงแบบว่าหยอกหยอกเล่นๆกับพี่ที่มีรถเข็นมาขายแล้วคงสนิทกัน
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าเป็นคุณอ่ะคุณทานไหม
ทานแล้วคุณรู้ไหมว่าใส่อะไรอร่อยที่สุด
ทานยังไง ใส่อะไร
ใส่ปากใส่ปากนี่แหละอร่อยที่สุดแล้ว
โอ้
จริงเพราะอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวมุกเนี้ยเด็กอนุบาลก็เล่นนะ
เอ้าคุณยังฟังไม่จบไง
เพราะว่า
อา
เอ้าเพราะว่าถ้าคุณลองใส่หูใส่ตาไม่อร่อย
เพราะอะไร คุณยังจะเล่นอีกเหรอคะ ยังจะขยี้อีกเหรอคะ
แล้วถ้าเกิดว่าใส่มือมันจะ
ละลาย
<chuckles> เอออันนั้นดีกว่าอีกนะ
ครบแล้วตับครบตับแล้ว
เออเอาใส่อะไรก็ช่างอย่าลืมใส่ใจในความสะอาดด้วยเรื่องของอาหารการกินนะ
ถูกต้อง
เนี่ยสาระคืออย่างนี้จำสาระคืออย่างนี้
คะ เออ